สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การวิเคราะห์ความแข็งแรงของโครงสร้างสเปซเฟรมรถใน Formula Student ค่ะ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ
ผมนายฤทธิ์ไกร พรมสร้อยครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาววนิดา พรหมผายค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวสิทธิพร สุระทศค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อทำการวิเคราะห์ความแข็งแรงของโครงสร้างรถ Formula Student ภายใต้แรงคงที่โดยใช้ระเบียบ Finite Element Method ค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ เพื่อประเมินค่าการเสียรูปและความเค้นสูงสุดของโครงสร้าง และตรวจสอบว่ามีค่าอยู่ในเกณฑ์ความปลอดภัยที่กำหนด ข้อที่ สาม นะคะ เพื่อทำการวิเคราะห์การสั่นสะเทือนของโครงสร้างสเปซเฟรมโดยหาค่าความถี่ธรรมชาติ และรูปแบบการสั่น เพื่อประเมินความเสี่ยงของการสั่นพ้องค่ะ ต่อไปเป็นขอบเขตของโครงงานนะคะ ข้อที่ หนึ่ง โครงสร้างที่ศึกษา จำกัดเฉพาะโครงสร้างสเปซเฟรมไม่รวมชิ้นส่วนอื่น เช่น ระบบการสะเทือน พวงมาลัย และตัวถังค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ การวิเคราะห์ควบคุมเฉพาะการวิเคราะห์เชิงสถิตภายใต้แรงคงที่ และการวิเคราะห์การสั่นสะเทือน เพื่อหาค่าความถี่ธรรมชาติ และรูปการสั่นและรูปแบบการสั่น ไม่รวมการวิเคราะห์แบบไดนามิกขั้นสูง หรือว่าการชนค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ เงื่อนไขการวิเคราะห์ใช้แรงกระทำและเงื่อนไขขอบเขตตามสมมติฐานที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงในรถ Formula Student โดยไม่โดยไม่พิจารณาแรงกระทำจากการชนหรือสภาพถนนที่ซับซ้อนค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ ผลลัพธ์ที่นำเสนอประกอบด้วยค่าความเค้นสูงสุด การเสียรูปสูงสุด ค่า Factor of Safety ค่าความถี่ธรรมชาติ และ mode shape ไม่ครอบคลุมการวิเคราะห์ Fatigue หรือว่าอายุการใช้งานของโครงสร้างค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ได้ข้อมูลเชิงวิศวกรรมเกี่ยวกับความแข็งแรงและความปลอดภัยของโครงสร้างภายใต้แรงคงที่ ซึ่งสามารถใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงการออกแบบเบื้องต้นได้ค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ ได้ค่าการเสียรูปสูงสุดและความเค้นสูงสุด เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมกับเกณฑ์ความปลอดภัย และลดความเสี่ยงของจุดวิกฤตในโครงสร้างค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ ได้ค่าความถี่ธรรมชาติและ mode shape ของโครงสร้าง ซึ่งช่วยประเมินความเสี่ยงของการสั่นพ้อง และใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงโครงสร้างให้มีความทนทานมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือวิธีการดำเนินงานของโครงงานเรานะคะหนึ่งเลยนะคะ เราจะทำการศึกษาแล้วก็กำหนดข้อมูลพื้นฐานของโครงสร้างสเปซเฟรมของรถ Formula Student ค่ะ รวมไปถึงโหลดที่โครงสร้างนั้นจะต้องได้รับค่ะ อย่างเช่นนะคะ แบตเตอรี่ มอเตอร์ ในส่วนต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ทำการศึกษาแล้ว เราจะสร้างแบบจำลองของโครงสร้างขึ้นมาค่ะ ในการสร้างนะคะ เราใช้โปรแกรม ANSYS SpaceClaim จากนั้นนะคะ เราก็มีการกำหนดขนาดท่อต่างๆ ตามที่เราได้ ระบุไปเบื้องต้นค่ะ เมื่อเราได้กำหนดขนาดท่อต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะทำการ mate โดยการ mate นั้นนะคะ เราใช้เป็น beam element แบบ quadratic ค่ะ สองนะคะ เราจะทำการกำหนดเงื่อนไขขอบเขต โดยเงื่อนไขขอบเขตที่เราได้กำหนดนั้นนะคะ ต้องเหมาะสมกับการใช้งานจริงด้วยค่ะ สามนะคะ ในการวิเคราะห์ความแข็งแรงนะคะ เราจะกำหนดวิเคราะห์ภายใต้โหลดคงที่ค่ะ สี่นะคะ เราก็จะทำการวิเคราะห์ผล การสั่นสะเทือนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปสรุปผลแล้วก็นำเสนอออกมาค่ะ
ผลและการอภิปรายผลนะครับในส่วนของความแข็งแรงของโครงสร้าง total maximum deformation นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร เกิดขึ้นบริเวณด้านหลังคนขับ หรือจุดที่วาง แบตเตอรี่นะครับ เนื่องจาก มีการวางแบตเตอรี่ตรงนี้ทำให้ตรงนี้เกิดการเสียรูปมากขึ้นครับ ต่อไปเป็น direct stress เกิดขึ้นบริเวณ member ระหว่าง การวางแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งมีค่า หกจุดสาม เมกะปาสคาล ซึ่งเป็นค่าสูงสุดนะครับ แล้วก็เป็นความเค้นลักษณะความเค้นเป็นความเค้นกดอัดนะครับ Maximum Combined Stress เท่ากับ สิบสี่จุดหก เมกะปาสคาล เกิดบริเวณด้านล่างของโครงสร้าง main hoop นะครับ ซึ่งเกิดจากภาระโหลดของคนขับบวกกับ ภาระของแบตเตอรี่แล้วก็ระบบ control ต่างๆครับ ต่อมาในการวิเคราะห์ผลของ Modal Analysis นะครับ เนื่องจากโครงสร้างมีความถี่ธรรมชาติหลายโหมด ทาง กลุ่มของพวกผมพิจารณาเพียง ห้า โหมดเท่านั้น ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เพื่ออธิบายพฤติกรรมหลักของโครงสร้างนะครับ เนื่องจากโหมดต้นๆ มันมักจะแสดง การสั่นแบบการบิดหรือ torsional แล้วก็การดัดงอหรือ bending ของโครงสร้างทั้งคัน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลต่อความแข็งแรงของโครงสร้างเรานะครับ และการตอบสนองต่อแรงกระตุ้นจากการใช้งานจริง เช่น ความถี่ของมอเตอร์ไฟฟ้า หรือแรงที่เกิดขึ้นจากสภาพผิวถนนนะครับ จากรูปที่หนึ่ง จะเห็นว่าโหมด shape โหมดที่หนึ่งเกิดอยู่ที่ สิบ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม เฮิรตซ์นะครับ เกิดขึ้นบริเวณด้านบนของโครงสร้างหรือบริเวณ main hoop นะครับ มีลักษณะรูปร่างของการเป็นการบิดตัวของโครงสร้างครับ ต่อไปโหมดที่สองเกิดอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดหกห้า เฮิรตซ์ เกิดขึ้นบริเวณอ่า บริเวณหน้าของตัวรถของเรานะครับ บริเวณ front bulkhead แล้วก็ตัว front bulkhead support นะครับ ต่อไปโหมดที่สาม เกิดอยู่ที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่หนึ่ง เฮิรตซ์นะครับ เกิดบริเวณ main hoop bush bushing นะครับ ตรงบริเวณอ่า support ของ main hoop นะครับ ต่อไปโหมดที่ สี่ เกิดอยู่เกิดขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเก้าเจ็ด เฮิรตซ์ เกิดขึ้นบริเวณตรงกลางของโครงสร้างในส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างตัว front hoop และส่วนของ main hoop bushing นะครับ โหมดที่ ห้า เกิดขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม เฮิรตซ์ เกิดขึ้นที่บริเวณโครงสร้าง main hoop bushing front bulkhead support และ side impact ครับ จากกราฟด้านขวามือแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง mode shape แล้วก็ความถี่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะสำหรับบทสรุปนะคะ จากการที่เราได้วิเคราะห์ความแข็งแรง และการสั่นสะเทือนของโครงสร้าง Space Frame รถ Formula Student นะคะ ผลลัพธ์สำคัญสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ การวิเคราะห์ความแข็งแรงเชิงสถิตนะคะ โครงสร้างสามารถรองรับแรงคงที่จากคนขับแบตเตอรี่ได้ค่ะ โดยไม่เกิดความเสียหายนะคะ โดยค่า maximum combined stress นะคะ ต่ำกว่าค่า yielding strain ค่ะ และค่า maximum deformation นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ค่ะ Factor of safety นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ทำให้เรามั่นใจได้ว่าโครงสร้างโครงสร้างของเรานั้นนะคะ มีความปลอดภัยต่อการใช้งานค่ะ สอง นะคะ ในการวิเคราะห์การสั่นสะเทือนค่ะ ค่าความถี่ธรรมชาตินะคะ ของโครงสร้างอยู่ในช่วงที่ไม่ทับซ้อนกับความถี่ การกระตุ้นของ การกระตุ้นหรือว่าแรงสั่นสะเทือนจากถนนค่ะ ชี้ให้เห็นว่าความเสี่ยงต่อการเกิด resonance นะคะ มีค่าน้อยค่ะ สาม นะคะ การประยุกต์ใช้ Finite Element นะคะ สามารถช่วยตรวจสอบความแข็งแรง ความปลอดภัย และพฤติกรรมการสั่นสะเทือนของโครงสร้าง Space Frame ได้อย่างแม่นยำค่ะ ข้อมูลผลลัพธ์เหล่านี้นะคะ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงโครงสร้าง หรือว่าออกแบบโครงสร้างรุ่นใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตข้างหน้าค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นข้อเสนอแนะค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือเอ่อหนึ่งการปรับปรุงโครงสร้าง หากหากเราพบว่าความเค้นนั้นสูงนะคะ หรือว่าเกิดการเสียรูปมากในบางจุดนะคะ เราควรจะพิจารณาเสริมความแข็งแรง หรือว่าปรับเปลี่ยนวัสดุวัสดุในบริเวณนั้นค่ะสองนะคะ ควรทำการวิเคราะห์ Dynamic Load แล้วก็ Fatigue เพื่อวิเคราะห์ประเมินความปลอดภัยภายใต้สภาวะการใช้งานจริงด้วยค่ะสาม
อืม
สามนะคะ การปรับปรุงการออกแบบสามารถปรับปรุงโครงสร้างเพื่อให้ความถี่ธรรมชาติของเฟรมหลีกเลี่ยงช่วงความถี่สำคัญของเครื่องยนต์ได้ค่ะสี่นะคะ การเพิ่ม damping นะคะ หรือว่าการปรับรูปทรงของโครงสร้างนะคะ ในบางส่วนสามารถลดเอ่อ amplitude การสั่นสะเทือนได้ค่ะ ห้า ผลการวิเคราะห์สามารถใช้เป็นแนวทางในการออกแบบโครงสร้าง Space Frame Formula Student รุ่นต่อไปได้ค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ